สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับโมเดลรถเหล็ก Majorette Range Rover คันสีน้ำเงินนี้นะครับ นี่ครับ Range Rover คันสีน้ำเงินครับผมเก็บใส่กล่องไว้แบบนี้ครับ นี่ครับคันสีน้ำเงินสวยงามเลยทีเดียวครับคราวที่แล้วผมให้ชม Range Rover คันสีส้มนะครับ คันนี้ก็เป็นคันสีน้ำเงินเมทัลลิกด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวสีสันก็ไม่ค่อยพบเห็นกันเท่าไหร่นะครับสำหรับ Range Rover คันสีน้ำเงินนี้นะครับเรามาชมรายละเอียดกันครับสำหรับตัวบอดี้นั้นทำจากโลหะนะครับ สีพื้นก็เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกครับขอบหน้าต่างทำเป็นสีดำด้วยครับ มีกระจกมองข้างไว้ทั้งสองข้างนะครับล้อก็เป็นล้อแม็กสีเงินโคมเงาครับ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่ด้านหน้าของรถครับ ด้านหน้าของรถที่ฝากระโปรงก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษครับคำว่า Range Rover ครับ Range Rover นี่เป็นรุ่นของ Land Rover นะครับสำหรับไฟหน้าก็จะเป็นพลาสติกใสฝังเอาไว้ครับ กระจังหน้าก็มีทำเป็นสีดำครับ ไฟเลี้ยวเป็นสีขาวครับ หรือสีบรอนซ์ครับ กันชนหน้าก็มีสีเทาครับทำจากพลาสติกตรงนี้นะครับ กระจกหน้ารถทำจากพลาสติกใสครับ มองเห็นพวงมาลัยครับ อยู่ด้านซ้าย ข้างในนี้เป็นสีลักษณะสีเทาหรือสีดำครับ มาดูที่ด้านท้ายของรถครับ ด้านท้ายของรถก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า Range Rover ครับ แล้วก็มีโลโก้ Land Rover อยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษร Evoque ครับ นี่ครับ Evoque Range Rover Evoque ไฟท้ายรถก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายรถสีแดงนะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้แต้มสีมาไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับสำหรับปลายท่อนั้นก็เป็นสีเทาครับโผล่มาครับ ประตูหลังนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดออกได้แบบนี้ครับทำให้เราเห็นภายในครับ ภายในก็ออกเป็นสีดำๆครับ มีส่วนที่เก็บสัมภาระครับ มาดูที่พื้นของรถครับ พื้นรถทำจากพลาสติกสีเทานะครับ ล้อก็เช่นเดียวกันครับ Majorette Reference 266A Made in Thailand Scale 1:59 เท่า Range Rover Evoque ล็อตการผลิตวันที่ 6 เดือน 10 ปี 2014 ครับ มีหมุดย้ำอยู่ที่ด้านหน้า 1 ตำแหน่งครับ ด้านในมีลวดสปริงครับทำให้ล้อมีโช้คอัพครับ เด้งได้แบบนี้ครับ สีสันสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับ Range Rover Evoque คันนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ